สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะเอ่อ เรานัดกันไว้ว่าวันจันทร์นี้เราจะมารับใบงานนะคะ แต่บังเอิญว่า โควิดยังระบาดอยู่นะคะ เราก็เลยต้องเลื่อนออกไป ช่วงนี้นะคะครูดาก็เลยมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะได้ มาคุยกันแชร์ความคิดกันเพื่อให้ผู้ปกครองได้ไปปฏิบัติกับลูกหลานของของเรานะคะ จะได้อยู่ที่บ้านก็จะได้พัฒนาได้เหมือนกันนะคะครูดามีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งถ้าจะสอนเด็กให้มานั่งดูวิดีโอที่ครูดาสอนหน่วยนั้นหน่วยนี้ครูดาคิดว่าเด็กๆคง ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ นะคะ เพราะว่าเป็นการดูวิดีโอซึ่งมันจะไม่ได้อรรถรสอะค่ะกับการที่ได้มาเรียนรู้ร่วมกันมาพบปะพูดคุยกันแบบตัวต่อตัวอย่างเงี้ยถ้าให้เด็กดูวิดีโอคงจะไม่ได้ผลเท่าไหร่ครูดาก็เลย หาความรู้ที่จะให้ผู้ปกครองได้ช่วยส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาการของเด็กๆนะคะ เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ คือวันนี้ครูดาจะมาพูดถึงเรื่องทักษะ อี เอฟ ซึ่งสำคัญต่อเด็กมากนะคะ ทักษะ อี เอฟ คืออะไรครูดาต้องบอกให้อธิบายผู้ปกครองเข้าใจก่อนว่าทักษะ อี เอฟ เป็นกระบวนการความคิดในสมองส่วนหน้านะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการคิดความรู้สึก การกระทำ การยับยั้งชั่งใจ การไตร่ตรอง การควบคุมอารมณ์นะคะ การตั้งเป้าหมาย การวางแผน การมุ่งมั่น การจดจำนะคะ และเรียกใช้ข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดลำดับความสำคัญของเรื่องต่างๆนะคะ เป็นให้เป็นขั้นตอน ซึ่งเป็นทักษะที่มนุษย์เราทุกคนต้องใช้ มีความสำคัญมากต่อความสำเร็จในการทำงาน การศึกษาเล่าเรียน การมีชีวิตครอบครัว ทักษะ อี เอฟ นี้นะคะ นักวิชาการระดับโลกเลยนะคะ ชี้ให้เห็นแล้วว่าสำคัญมากกว่า ไอ คิว นะคะ และนักวิชาการยังวิจัยต่อไปอีกว่าในช่วงเวลา สามถึงหก ปี เป็นเวลาทองของชีวิตในการพัฒนาทักษะ อี เอฟ ให้กับเด็กนะคะ เพราะสมองจะมีพัฒนาการ มีพัฒนาทักษะ อี เอฟ ได้ดีที่สุดในช่วงเวลานี้ ไปจนถึงวัยเรียน วัยรุ่น หรือผู้ใหญ่ตอนต้นนะคะ แต่ช่วงนั้นช่วงที่ว่าพ้นจาก หก ปีไปแล้วเนี่ย แม้จะยังพัฒนาได้แต่ก็ไม่ได้ดีเท่ากับช่วงปฐมวัยนะคะครูดาก็เลยนำความรู้นี้นะคะ มาแชร์ให้ผู้ปกครองได้ฟังนะคะ ให้ผู้ปกครองได้ไปปฏิบัติกับลูกในช่วงที่เวลาที่ยังมาเรียนไม่ได้ ซึ่งถ้ามาเรียนได้เนี่ยครูดาก็ฝึกทักษะนี้ให้กับเด็กๆค่ะ แต่ว่าเรามาเรียนไม่ได้ก็ขอให้ผู้ปกครองช่วยกันหน่อยนะคะ ทักษะ อี เอฟ เนี่ย สร้างได้เด็กไม่ได้มีทักษะ อันนี้มาตั้งแต่เกิดนะคะสามารถสร้างได้ เด็กไม่ได้มีทักษะนี้แต่เกิดมาเพื่อพร้อมมีศักยภาพที่พร้อมที่จะพัฒนาทักษะเหล่านี้ให้งอกงามขึ้น ในด้านความคิดและจิตใจได้อย่างต่อเนื่องโดยช่วง สามถึงหก ปีนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนาทักษะ อี เอฟ ในด้านต่างๆให้กับเด็กนะคะเพราะเด็กช่วงนี้เป็นช่วงที่สมองส่วนหน้านะคะซึ่งเป็นสมองส่วนที่ทักษะ อี เอฟ ทำงานกำลังมีการพัฒนาเจริญเติบโตมากที่สุดนะคะสิ่งสำคัญง่ายๆเลยนะคะกับการพัฒนาทักษะ อี เอฟ คือการเล่นเล่นค่ะขอโทษค่ะเล่นเท่ากับการเรียนรู้นะคะเล่นเท่ากับการเรียนรู้ ครูดาก็เลยมีเกร็ดความความรู้นะคะเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะ อี เอฟ นะคะเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะ อี เอฟ ทำอย่างไรเพื่อที่จะได้ส่งเสริมและพัฒนาทักษะ อี เอฟ ให้กับเด็กได้ดียิ่งขึ้นนะคะก็มี แปด เทคนิคนะคะแปด เทคนิคการสร้างความฉลาดนะคะการสร้างความฉลาดทางสมองและฝึกทักษะ อี เอฟ ให้กับลูกน้อยนะคะสิ่งแรกเลยนะคะนิทานค่ะเล่านิทานให้เด็กฟังทุกวันนะคะเลี้ยงลูกด้วยนิทานนะคะพ่อแม่เล่านิทานให้ลูกฟังทุกวันและพูดคุยในเนื้อหานิทานนั้นๆและครูดาขอเสริมนิดหนึ่งนะคะนิทานควรเป็นควรเป็น นิทานแนวสร้างสรรค์นะคะคุณธรรมจริยธรรมนะคะเอ่อเด็กดีมีวินัยประมาณนี้นะคะแล้วก็อาจจะมี เรื่องราวที่เป็นเกี่ยวกับ การมีวินัยการปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันแบบนี้นะคะควรเลือกหนังสือประมาณนี้นะคะ ข้อที่สองนะคะชวนลูกคุยหมั่นตั้งคำถามนะคะชวนลูกคุยบ่อยๆลูกก็จะไม่ติดโทรศัพท์ด้วยเด็กๆอยากคุยกับพ่อแม่ค่ะ เขาถามอะไรเราก็ตอบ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 หาให้ชวนถ้าเราอยากจะให้เขาคิดนะคะอันนี้คือเพิ่มเติมนะคะก็ถามเขากลับไปว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้ลูกจะทำยังไงลูกจะทำอย่างไรคือชวนคุยชวนกันตั้งคำถามตั้งคำถามตอบนะคะฝึกพัฒนาทางด้านสมองของเขาได้ดีเลยค่ะ ข้อที่ข้อต่อไปให้ลูกได้ออกกำลังกายนะคะโดยคุณพ่อคุณแม่ก็ร่วมออกกำลังกายด้วยนะคะเป็นการสนุกสนานด้วยค่ะนะคะ ได้ทั้งสุขภาพที่แข็งแรงได้ทั้งทางด้านอารมณ์และจิตใจนะคะข้อต่อไปสร้างเวลาคุณภาพนะคะพ่อแม่ควรอยู่อยู่กับลูกนะคะให้บ่อยขึ้นสร้างเวลาคุณภาพที่มีความสุขร่วมกันนะคะอุ้มกอดนะคะอุ้มกอดแสดงความรักต่อลูกนะคะ ข้อต่อไปนะคะการเรียนรู้ที่ไม่มีขีดจำกัดเด็กเขายิ่งสงสัยเท่าไหร่นั่นแสดงว่าสมองเขาดีนะคะเรา ไม่ไปปิดกั้นสมองเขาอย่างเช่นลูกอยากจะเข้าครัวช่วยเราทำหยิบนู่นจับนี่บางครั้งอาจจะเลอะเทอะไปบ้างคุณพ่อคุณแม่อดทนนิดนึงนะคะให้เขาได้หยิบได้จับได้ทำแล้วเราก็ได้อธิบายนะคะวิธีการใช้วิธีการป้องกันอันตรายต่างๆไปในตัวด้วยนะคะ ข้อต่อไปนะคะตั้งกติกาเพื่อให้ลูกน้อยได้มีวินัยนะคะอย่างเช่นครูดาจะยกตัวอย่างเช่นตื่นนอนตอนเช้านะคะเราตั้งนาฬิกาปลุกไว้เพราะถ้าเราเรียกเองหรือว่าเราไปปลุกเขาเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะมีงอแงบ้างอะไรบ้างเราเราเราตกลงกติกากันไว้เลยตั้งแต่ตอน กลางคืนก่อนนอนเราก็บอกว่าลูกเมื่อลูกได้ยินเสียงนี้มันคือนาฬิกาปลุกนะปลุกเพื่อให้ลูกได้ไปทำหน้าที่ไปทำกิจวัตรประจำวันนะคะเราก็ทดลองเสียงนั้นให้ลูกฟังก่อนลูกได้ยินเสียงนี้ลูกตื่นนะคะลูกตื่นนะครับนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างของการตั้งกฎวินัยให้กับลูกฝึกให้ลูกมีระเบียบมีวินัยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ งดดูสื่อจอก่อนอายุสามปีนะคะงดดูสื่อจอก่อนอายุสามปีถ้าไม่จำเป็นนะคะ ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องให้ลูกดูเลยนะคะแต่สามขวบเนี่ยพอดูได้บ้างเกี่ยวกับเกร็ดวิชาความรู้แต่ว่าก่อนสองขวบก่อนสามขวบอย่าให้ดูนะคะมันจะมีปัญหาทางด้านสายตาแล้วลูกก็จะสนใจจอมากกว่าการเรียนรู้ตามประสบการณ์ที่จะได้รับจากประสบการณ์จริงนะคะ ข้อต่อไปก็คืออาหารสมองอาหารสมองนี่ก็สำคัญมากนะคะอาหารสมอง มีส่วนช่วย นะคะมีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองนะคะให้กับลูกน้อยนะคะ เอ่อก็มีที่ครูดาจะแนะนำก็คืออาหารประเภทผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสีข้าวกล้องนะคะข้าวกล้องก็กินดีนะคะอันนี้ก็เป็นธัญพืชที่ไม่ขัดสีนะคะไขมันโอเมก้าสามก็เช่นปลาทูหาง่ายๆเลยนะคะปลาทูปลาทะเลเม็ดธัญพืชเปลือกแข็งประเภทถั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช่นะคะ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะคะแป้งน้ำตาลเผือกมันแต่น้ำตาลก็ควรอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะไม่ควรหวานเกินไปนะคะ โคลีนนะคะโคลีนก็จะอยู่ในอาหารประเภทไข่แดงเครื่องในสัตว์นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกรดอะมิโนกรดอะมิโน ก็ต้องได้จากไก่ปลาหมูเนื้อและอาหารถั่วที่ให้โปรตีนสูงนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ขอให้ความรู้เกี่ยวกับทักษะ อี เอฟ และการส่งเสริมทักษะ อี เอฟ ให้กับเด็กปฐมวัยเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวครูดามีเกร็ดความรู้ เพิ่มเติมมากกว่านี้ครูดาจะเอามาแชร์ให้ผู้ปกครองได้รับทราบเรียนรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติกับบุตรหลานของท่านต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ